น้ำเสียงสำคัญกว่าความดังจริงไหมครับ อย่างเช่นสมมติว่าครูเดียมจะลองร้องแบบดังๆกับร้องแบบเบาๆนะบางคนบอกว่าเราบอกว่าต้องร้องให้มันดังแบบสุดๆใช่ไหมเดี๋ยวครูเดียมจะลองสาธิตให้ดูก่อนยังไม่ไบแอดว่าแบบไหนจะดีหรือว่าไม่ดีนะครับอย่างเช่นครูเดียมบอกจะบอกคำว่าลองแต่งเพลงขึ้นมาครูเดียมจะบอกว่า สมมติลองแต่งเพลงสักประโยคหนึ่ง ลองใช้คำว่าบอกรักแล้วกันนะ คำแรกบอกว่า บอก คำที่สองบอกว่า รักนะคุณเดี๋ยวจะเล่นในคีย์ G major ให้ดูก่อน สมมติคุณเดี๋ยวบอกว่า บอกรัก ก็ได้ แต่ความรู้สึกคุณเดียมมันแข็งไปหน่อยทีนี้คุณเดียมจะลองปรับคำว่ารักเบาลงนะเป็นคำว่า บอกรัก เห็นภาพไหม รักก็อาจจะไม่จำเป็นต้องดังก็ได้ถูกไหมหรือปรับดังขึ้นมาหน่อย บอกรัก เห็นภาพไหม ถ้าย้อนกลับไปดังๆแบบเดิมบอกรัก สังเกตไหมเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าบางครั้งเนี่ยการร้องให้ดังเพียงอย่างเดียวนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ช่วยให้เราร้องเพลงเพราะก็ได้ทีนี้วิธีการฝึกก็คือว่าครูเดียมลองให้เพื่อนๆทางบ้านนะครับลองฝึกไปพร้อมกันเดี๋ยวเราจะพูดคำว่านะครับ บอกรักนะแต่เพื่อนๆทางบ้านเนี่ยนะครับลองฝึกเป็นสามสเต็ปแบบนี้นะครับครูเดียมให้ฝึกดัง กลางเบานะดังกลางเบาแบบนี้เช่นยังไม่ต้องร้องออกเสียงก็ได้นะยังไม่ต้องออกเสียงให้กังวลก็ได้เช่นก็คือ บอกรัก นี่คือดังสุดนะบอกรักอันที่สองคือบอกรัก อันที่สามคือบอกรัก เห็นภาพอะไรไหม ได้ฝึกในเรื่องของไดนามิกไงใช่ไหม หนักเบานะไม่จำเป็นต้องดังอย่างเดียวนะเสียงที่มีเสน่ห์ร้องมีเสน่ห์มันต้องมีเบาผสมผสานเข้าไปด้วยนะเดี๋ยวคุณจะนับหนึ่ง สอง สามเพื่อนๆทำไปพร้อมกันอันแรกคือบอกรัก บอกรัก บอกรัก อันหลังจะนับเป็นกระซิบก็ได้ครูคุณเดียวให้เทคนิคง่ายหนึ่งหนักๆสองกลางๆสามกระซิบนะเตรียมพร้อมนะขอสองรอบหนึ่ง สอง สามแรงบอกรักกลางบอกรักเบากระซิบบอกรัก เก่งมากครับ รอบสุดท้ายช้าลงทำไปพร้อมกันนะครับหนึ่ง สอง สามแรงแรงบอกรักกลางกลางบอกรัก กระซิบ บอกรัก แล้วทำแบบนี้บ่อยๆนำไปใช้กับเพลงเพลงจะมีสีสันมากขึ้นนะครับความเพราะของเพลงที่เพื่อนๆร้องนั้นเนี่ยจะทำให้เข้าถึงคนได้มากขึ้นนะครับเราไม่จำเป็นต้องบอกรัก บอกรักก็ยังได้ถูกไหม ได้อารมณ์ได้ความรู้สึกแต่ไม่ได้แปลว่าแบบไหนจะถูกแบบไหนจะผิดให้เพื่อนๆไปเลือกเองขอให้ร้องเพลงอย่างมีความสุขไปฝึกดูครับ